ภายหลังเกิดเหตุปะทะกันนะฮะระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับล่าสุดกองทัพภาคที่สองครับก็ขอความร่วมมือประชาชนนะครับงดเว้นการถ่ายภาพการบันทึกวิดีโอและเผยแพร่หรือว่าแชร์ข้อมูลการเคลื่อนย้ายของกำลังพลยุทโธปกรณ์นะครับตามเส้นทางปฏิบัติการจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญการเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคงนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อเท็จจริงสร้างความสับสนสร้างความตื่นตระหนกสื่อสารข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะครับซึ่งอาจจะตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีและขอให้ประชาชนครับเชื่อมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ของทหารนะครับว่าจะปกป้องการรุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าถ้ามีชาติไหนมาลุกล้ำอธิปไตยของไทยเนี่ยทหารเขาจัดเต็มแน่นอนครับ